ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2025 นะครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นในวงการคริปโต อยู่ดีๆ เหรียญที่หลายคนแทบจะลืมชื่อไปแล้วอย่าง Zcash ก็กลับมาระเบิดฟอร์มอย่างน่าทึ่ง อะไรกันที่ทำให้เหรียญที่ถูกมองว่าเป็นเหมือนของเก่าเก็บ กลับมาพังงาดขึ้นสู่แถวหน้าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ดูข้อมูลนี่สิครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าช่วงกลางเดือนพฤศจิกา Zcash จะกลายเป็นเหรียญที่มีคนแห่ไปค้นหาบน Coinbase มากที่สุด คือปาเข้าไปตั้ง 52,000 ครั้ง แซงหน้ารุ่นใหญ่อย่าง XRP หรือแม้กระทั่ง Bitcoin ไปเลย นี่แหละครับ คือสัญญาณแรกที่บอกเราว่า เฮ้ย ความสนใจจากรายย่อยกำลังพุ่งไปที่ Zcash แบบเต็มๆ
แล้วความสนใจที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาที่ราคาแบบเต็มๆเลยครับ ราคาของ ZEC มันพุ่งทะยานไปกว่าบวก 1,000%ใช่ครับ 1,000%จากจุดต่ำสุดในช่วงก่อนหน้า คือมันดันให้มูลค่าตลาดกลับไปแตะหมื่นล้านดอลลาร์ได้แป๊บหนึ่งเลยนะ เป็นการขึ้นที่แบบโอ้โห ทั้งแรง ทั้งเร็ว จนน่าตกใจจริงๆ
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเหรียญที่คนมองกันว่าเป็นของเก่า เป็นมรดกจากยุคก่อนไปแล้วเนี่ย มันทำแบบนี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันกลับมาได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนว่าอะไรที่ทำให้ Zcash กลายเป็นเหรียญที่ถูกลืมไปซะได้ คือเรื่องมันเริ่มจากปี 2016 Zcash เนี่ยเปิดตัวมาอย่างเท่เลยนะ ด้วย Technology ความเป็นส่วนตัวที่แบบล้ำมากในยุคนั้น แต่พอเข้าสู่ช่วงปี 2018 ถึง 2020 ก็เริ่มเจอปัญหาครับ แรงกดดันจากหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกทำให้ Exchange หลายที่ต้องถอดเหรียญออกไป กลายเป็นว่าหลังจากนั้น Monero ก็ขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักแทนสำหรับคนที่อยากได้ความเป็นส่วนตัว จนกระทั่งถึงต้นปี 2024 Zcash ก็อยู่ในสถานะที่แบบเป็นเหรียญเก่ายุคบุกเบิกที่หมดความนิยมไปแล้วนั่นแหละครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นนะครับ Zcash หรือ ZEC เนี่ย มันเป็นคริปโตที่สร้างขึ้นมาโดยมีพื้นฐานคล้ายๆ Bitcoin เลย แต่ว่ามันมีฟีเจอร์เด็ดเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือความเป็นส่วนตัวแบบเลือกได้ ซึ่งมันทำงานผ่าน Technology ที่ชื่อว่า ZeroKnowledgeProofs ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะ มันก็คือวิธีพิสูจน์ว่าธุรกรรมเราถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรเลย ไม่ต้องบอกว่าใครส่งหาใคร ส่งเท่าไหร่ และนี่คือจุดที่พีคมากครับ Zcash เนี่ยมันมีธุรกรรม 2 โหมดในเหรียญเดียว โหมดแรกคือ transparent หรือแบบโปร่งใส อันนี้ก็เหมือน Bitcoin เป๊ะๆเลยครับ คือใครก็เข้าไปดูได้ว่าใครส่งให้ใครจำนวนเท่าไหร่ แต่อีกโหมดหนึ่งคือ shielded หรือแบบป้องกัน อันนี้แหละครับที่ใช้ Technology zkSNARKs มาซ่อนข้อมูลทั้งหมดทำให้เป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ซึ่งไอความสามารถ 2 โหมดในเหรียญเดียวนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้มันกลับมาได้อย่างทุกวันนี้ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงที่ตลาดไม่ได้สนใจเนี่ย เบื้องหลังของ Zcash มันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นฐานที่สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง การกลับมาครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันค่อยๆ สร้างรากฐานมาจาก 3 ปัจจัยหลักๆ เลย อย่างแรกคือการ Halving ในปี 2024 ที่ไปลด supply เหรียญใหม่ลง 2 คือการใช้งานโหมดส่วนตัวหรือ Shielded ที่โตขึ้นแบบก้าวกระโดด และ 3 คือการยกเครื่องระบบการกำกับดูแลครั้งใหญ่ มาดูกันทีละข้อนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2024 Zcash ก็มีการ Halving เหมือน Bitcoin เลยครับ คือรางวัลจากการขุดบล็อกเนี่ยถูกลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เหรียญใหม่ที่ออกมาในแต่ละวัน ลดลงจากประมาณ 3,600 ZEC เหลือแค่ 1,800 ZEC พอเหรียญมันหายากขึ้นแบบนี้ มันก็เลยเกิดเป็นกระแสเรื่อง SoundMoney หรือเงินที่แข็งแกร่งขึ้นมาใน community ของเขาครับ แต่ที่สำคัญไปกว่าเรื่อง supply อีกนะ คือการใช้งานจริงครับ ข้อมูลโชว์ให้เห็นเลยว่ามีเหรียญ Zcash มากกว่า 27%ถูกเก็บไว้ใน address แบบ shielding ที่เป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก นี่มันเป็นข้อพิสูจน์ชัดๆเลยว่า คนไม่ได้เข้ามาเพื่อเก็งกำไรอย่างเดียว แต่เขาใช้งานฟีเจอร์ที่เป็นหัวใจของ Zcash กันจริง ๆ และการเปลี่ยนแปลงข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ชื่อ NU6.1 ครับ มันคือการยกเครื่องระบบธรรมาภิบาลใหม่หมดเลย จุดที่สำคัญที่สุดคือมันให้อำนาจคนถือเหรียญโดยตรง ในการโหวตว่าจะเอางบประมาณไปพัฒนาโปรเจกต์ไหนต่อ คือมันเป็นการกระจายอำนาจของจริงเลย ซึ่งสิ่งนี้แหละที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนระยะยาวแบบสุด พอพื้นฐานข้างในมันแน่นปึกแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ารอแค่ปัจจัยภายนอกเข้ามาเป็นตัวจุดประกายเท่านั้นเองครับ ซึ่งมันก็มาจริง ๆ คือมันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกันพอดีเป๊ะเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คู่แข่งคนสำคัญอย่าง Monero ดันมาเจอปัญหาเรื่องช่องโหว่ความปลอดภัยทำให้คนเริ่มไม่มั่นใจ ในขณะเดียวกันกฎหมายต่อต้านการฟอกเงินหรือ AML ทั่วโลกก็เข้มขึ้นเรื่อยๆทำให้เหรียญที่ปกปิดตัวตนแบบ 100%เนี่ยถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ จังหวะนี้เองครับที่ฟีเจอร์ความเป็นส่วนตัวแบบเลือกได้ของ Zcash กลายเป็นพระเอก ถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่มีความรับผิดชอบมากกว่า คำพูดนี้สรุปภาพลักษณ์ใหม่ของ Zcash ได้ดีที่สุดเลยครับ การที่มันวางตัวเองเป็นเหรียญส่วนตัวที่มีความรับผิดชอบเนี่ยทำให้ Zcash ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีในสายตาของผู้สถาบันการเงิน ที่ต้องทำตามกฎระเบียบต่างๆ ที่เข้มงวดขึ้นทุกวัน พอราคามันพุ่งแรงขนาดนี้คำถามที่ทุกคนสงสัยก็ตามมาทันทีเลยครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยที่เราเห็นอยู่มันเป็นแค่ฟองสบู่ที่รอวันแตก หรือว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจริงกันแน่ แล้วเรามาดูเหตุผลของทั้งสองฝั่งกันนะครับ ฝั่งที่มองว่าเป็นฟองสบู่เนี่ยเขาก็จะชี้ไปที่ราคาที่มันขึ้นมาเป็น1,000%แล้วก็volume trade ในตลาดฟิวเจอร์สที่วันเดียวปาเข้าไปเกือบหมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นสัญญาณของการเก็งกำไรที่ร้อนแรงเกินไป แต่ถ้าไปฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย มันมีพื้นฐานรองรับนะ ทั้งเรื่อง supply ที่ลดลงจากการ halving การใช้งานจริงในโหมด shielded ที่โตขึ้นเกิน 27%แถมยังมีโมเดลการระดมทุนที่โปร่งใสอย่าง NU6 เอก เรื่องราวการ comeback ของ Zcash ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องของเหรียญเหรียญเดียวนะครับ แต่มันบอกอะไรเราหลายอย่างเกี่ยวกับภาพรวมของตลาดคริปโตทั้งหมดเลย บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้เลยนะ อย่างแรกก็คือ ตลาดสามารถกลับมาเห็นคุณค่าของสินทรัพย์ที่ค่อยๆ พัฒนาตัวเองเงียบๆ ได้เสมอ อีกอย่างคือธีมการลงทุนอย่างความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนหรอกครับ แค่มันวนกลับมาเป็นรอบๆ เท่านั้นเอง แล้วก็ข้อมูลการค้นหาบน Exchange เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรก ๆ ได้ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาพีคสุดๆ ตอนที่คนเริ่ม FOMO หรือกลัวตกรถกันแล้ว และสุดท้าย สินทรัพย์ที่ถูกลืมไปแล้วก็สามารถกลับมาสร้างเรื่องราวใหม่ที่น่าตื่นเต้นได้เสมอ ถ้าจังหวะและเวลามันใช่ การกลับมาของ Zcash ครั้งนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดกันต่อครับว่า แล้ว Technology ไหนล่ะ โปรเจกต์ไหนที่เคยดังแล้วก็ถูกลืมไปแล้ว จะเป็นรายต่อไปที่จะถูกตลาดหวนกลับมาค้นพบอีกครั้ง
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือเขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี